สวัสดีครับ ผมต้าวัดไผ่นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ พระอู่ทองออกศึกหรือพระจงอางศึกนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์สมาธิเนื้อดินนะครับ ออกวัดพระธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ออกพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ มีพระเกจิมาปลุกเสกถึงหกสิบเก้ารูปนะครับ เป็นพระที่แจกทหารไปรบสงครามเวียดนามนะครับ พระรุ่นนี้ได้สมญานามขึ้นชื่อว่าทหารผีนะครับนะครับ องค์นี้เป็นพระรุ่นแรกเลี่ยมเดิมนะฮะ นะครับ มีเกจิมาปลุกเสกดังๆทั่วฟ้าเมืองไทยถึงหกสิบเก้ารูปนะครับ มีหลวงพ่อดังๆ อาทิเช่นหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัว หลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไลนะครับ หลวงพ่อเจริญวัดหนองนานะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะฮะ หลวงปู่ทิมวัดพระขาวนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับ หลวงปู่นาควัดระฆังนะครับ หลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้ง หลวงพ่อผลวัดนั่งนะครับ หลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมนะครับ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ เป็นพระดีพิธีใหญ่นะครับ เกจิมาร่วมปลุกเสกทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ ถึงหกสิบเก้ารูปเลยนะครับ เนี่ยครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์สมาธิเนื้อดินนะครับ เลี่ยมเดิมเลี่ยมเก่านะครับ อยู่เดิมๆนะฮะ นะครับผม พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่ Facebook ต้าวัดไผ่นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า สอง หนึ่ง เก้า หก นะครับ พระเครื่องที่เช่าบูชาจากผมไปทุกรายการนะครับ รับประกันแท้สากลทุกรายการนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ ขอบพระคุณครับ